ไหวขณะนี้นะคะ
302
เราดำเนินการเกี่ยวกับวัตถุต้องสงสัยประเภทระเบิดเสร็จสิ้น
8 13 27
ลูกข่ายพิทักษ์การรหัสหนองบัว 03 รหัสหนองบัว
แล้วก็
03และก็คับบ้า
ขอบบ้า 607
607 รับดำเนินการรับว0จากตรอตู้หนองบัวให้นำมาทำลาย ที่กองขยะด้านหลังนะคะที่กองขยะด้านหลังขณะนี้ลูกข่ายพิทักษ์การอาสาคันที่4คุณแผน55 59 47 35เต็มกำลังครับ35เต็มกำลัง
ทำเพื่อมูลนิธิ
เราทำทุกอย่างเพื่อมูลนิธิของเรานะคะแต่ เราก็ safety ตัวเราเองเช่นกันหากเกิดสิ่งใดขึ้นเราก็ต้อง ดูแลและระวังตัวเราเองให้มากที่สุดค่ะ ขณะนี้เราว.4เข้ามาในพื้นที่ด้านหลังนะคะ
พื้นที่ ติดชายเขาครับ
ที่จะติดชายเขา หากต้องการกำลังสนับสนุนตอนนี้ไม่แน่หรือไม่รู้ว่าจะมีผู้ใดมาหรือไม่
พิทักษ์การ13 28
เป็นเหตุแรกที่เสียวมากเลยนะ เฮ้ยแอบไปไหนกันแล้วอ่ะ
ด้านหลังนู้นไง
เดี๋ยว6 7 5 6 7
สอง
นู่น
ตลอดได้เข้ามาด้วยไหมครับ
ไม่เข้าครับเขาบอกว่าเชื่อใจพิทักษ์การแบบ
ตามครับเดี๋ยวว่าตลอดจะถ่ายรูป
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
ผมเจ็บอยู่
เดี๋ยวว่า00ก่อน
วอศูนย์ก่อนวอศูนย์ก่อนขนาดนี้บันทึกภาพวิดีโออยู่
เรื่องคุณแผน5
สองครับ
กรณีภาพวิดีโอนั้นอย่าลืมนำมาเปิดเผยสำนักงานและเป็น
ทราบสักครู่สักครู่
อาจจะภาพเคลื่อนไหว
พิทักษ์การ 1329
อาจจะเจอแต่ภาพเคลื่อนไหว
อาจจะเจอแต่ภาพเคลื่อนไหวนะครับเนื่องจากทางลูกทางเยอะมากเลย
คุณแผน17เป็น
ช่วงนี้นะคะว10ว 10 อย่าเพิ่งพี่ช่วงนี้นะคะว10ที่ทำลายล้างเป็น
พิทักษ์การ 1329
กองขยะนะคะ ขณะนี้หนองบัว03หนองบัว03อยู่ระหว่างดำเนินการ เริ่มเลยพี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลย โอ้ยแม่งดังจริงเว้ยเฮ้ย
ที่หมายเป็นของจริงนะคะที่หมายเป็นของจริงหนองบัว03 ปลอดภัยค่ะที่หมายเป็นของจริง
แน่นอน
หนองบัว03ปลอดภัยค่ะ พิทักษ์การทำงานนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไว้ได้ด้วยดีค่ะขอ61หนองบัว03คอบบ้า 607ขุนแผน47ขุนแผน55และขุนแผน59ค่ะ
ยอดเลย ที่หมาย ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่หมายเป็นลูกเกี้ยงนะครับยืนยันแน่นอนว่าเป็นลูกเกี้ยงขณะที่ทำลายล้าง หนองบัว03คำบ้า607ปลอดภัยครับ จะดังอีก กองขยะเลยครับ ดังตุ้มเลยครับ ชาแผนรับทราบ